ชิบชิบยินดีต้อนรับเข้าสู่KaChaPond Channel นะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ เป็นการที่เราจะเอาตัวละครที่ตีเร็วที่สุดในเกมนะครับ ก็คือ cooldown 0.1 นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมีอยู่แค่ 4 ตัวละครในเกมตอนนี้นะครับ อ่ะตัวแรกก็เป็น Large Laser Cameraman นะครับที่ cooldown 0.1 ตอนเลเวลสุดท้ายนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น Large Cameraman นะครับที่ cooldown 0.1 เช่นกัน ตัวที่ 3 ก็จะเป็น Camera Spider นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ Titan Cameraman นะครับ ทั้ง 4 ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่มีการตีเร็วที่สุดในเกมนะครับคือ cooldown อยู่ที่ 0.1 นะครับ บอกเลยว่าพูดตามตรงเนี่ยไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับสำหรับการลง Nightmare เพราะว่าตัวละครที่เราไปเนี่ยเป็นเป้าหมายเดียวหมดเลย single target นะครับจะมีตัว Spider ตัวเดียวที่มีการโจมตีเป็น multiple นะครับแบบหลายตัวแต่ก็ไม่ได้ AOE นะครับแต่เพื่อให้แน่ใจนะครับพี่ก็เลยลองไปหาข้อมูลจากเว็บ Toilet Tower Defense Wiki นะครับว่าข้อมูลมันเป็นยังไงบ้างอย่างตัว Titan Cameraman นะครับก็จะเห็นนะครับว่าเขามี cooldown อยู่ที่ 0.1 จริงๆ ตอนเลเวลสุดท้ายนะครับจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับ DPS เนี่ยไม่น้อยเลยนะ 7,500 แต่ว่าเงินในการอัพเนี่ยมันค่อนข้างใช้เยอะนะครับอ่ะตัวที่2ก็ Large Cameraman นะครับก็จะเห็นเหมือนกันว่าเลเวลสุดท้ายเนี่ยมี cooldown 0.1 เช่นกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่จริงๆ ไม่สามารถเอามาลง Nightmare ให้ผ่านได้ แต่พี่จะเอามันมาคอยชนรับสถานะให้กับตัวอื่นเนาะตัวที่3ก็เช่นกันนะครับสำหรับ Large Laser Cameraman ตัวนี้คงจะเป็น the แบกของประจำทีมเราในครั้งนี้นะครับ cooldown 0.1 ตอนเลเวล4และตัวสุดท้ายก็เป็นตัวนี้นะครับสำหรับ Camera Spider เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวละครที่มี DPS สูงมากนะครับแต่ว่าเงินในการอัพนี่ก็สูงเช่นกันนะครับแต่น้องเป็นตัวละครที่ไม่โดนสถานะ CC อะไรเลยนะครับจริงๆมันจะมีตัว Camera Repair โดนอีกตัวหนึ่งแต่ตัวนี้เขาเรียกว่าการ stun cooldown 0.1 นะครับ <laughs> ก็ขอไม่นับมารวมแล้วกันเนาะถ้ามีตัวละครอื่นที่ 0.1 ก็สามารถพิมพ์บอกพี่ได้นะครับพี่อาจจะตกหล่นไปก็ได้เนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะเอาไปก็เป็นตัว Announcer Camera Man ตัวนี้ก็เป็นตัวลด cooldown นะครับ เพราะฉะนั้นในตานี้เราจะมาทดสอบนะครับว่าแต่ละตัวลด cooldown จะเห็นผลยังไงนะครับ เท่าที่พี่รู้อ่ะเหมือน Developer ของ map เนี่ยเขาลืมเว้ยเขาลืมตั้งโค้ดให้กับตัวละครเก่าๆ เช่นตัวละครเก่าๆบางตัวเนี่ยจะไม่ได้ buff ไม่ว่าจะเป็น buff damage buff ตีเร็วคือไม่ได้เลยนะสภาพสีหน้า 5 ตัวละคร <laughs> ส่วนตัวจริงๆอ่ะคิดว่าโอกาสผ่าน Nightmare มีนะ แต่เล่นได้แค่บางด่านเท่านั้นนะครับเอาเป็นว่าก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับ พี่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอฝากร้านสปอนเซอร์แสนใจดีที่พี่เติม Robux และปลอดภัย 100%ด้วยนะครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูกคุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น
จัดไป Nightmare เลยนะฮะเงิน 200 จริงๆ ก็ลง Large Cameraman เนี่ยนะ แต่รู้สึกว่าลงไปก็ไม่ช่วยอะไรอ่ะ พี่จะเก็บเงิน 410 ลง Large Laser Cameraman ทีเดียวแล้วกัน กว่าจะมีเงินพอก็ล่อไป wave ที่ 4 <laughs> โอ้ยใช้เงินเยอะมากเลย จะลงตัวอื่นก็ยังไงอยู่เดี๋ยวเราเก็บเงินอัพ Large Laser Cameraman ให้มันเลเวลตันไปก่อนแล้วกันเนาะ wave ที่ 6 นี่คือ wave วัดใจนะสมมติบอส Toilet กับไอตัว Mutant เนี่ยสองตัวเนี้ยหลุดเข้าไปคือเราบ้านแตกเรียบร้อยเลย หลุดแค่ตัวเดียวนะครับ Mutant Toilet อันนี้ก็ปล่อยไปได้นะครับ บ้านยังไม่แตก ถ้าหลุด 2 ตัวคือแตกเลย ตอนนี้เราก็มีเงิน 1,500 อัพขึ้นเลเวล2แล้วนะครับ damage เพิ่มมาเยอะมาก ชีวิตสบายขึ้นเยอะเลยพอขึ้นเลเวล2 <laughs> wave ที่ 10 นะครับ พี่ได้ทำการวางตัว Large Laser Cameraman เอ้ย Large Cameraman เพิ่ม 1 ตัวนะครับ เอาไว้ให้น้องกันพวกตัวระเบิดที่มา stun เป็นกลุ่มนะฮะ wave ที่ 11 ก็ขึ้นเลเวล3ต่อซะเลย damage เพิ่มมาเป็น 1,400 นี่อย่างเยอะเลยนะครับ ระยะ 40 cooldown 0.2 ด้วย ทีนี้ก็เก็บเงิน 5,000 ในการขึ้นเลเวล4นะครับ พี่คิดว่าตัว LLC หรือ Large Laser Cameraman ตัวเนี้ยมันเป็น 1 ตัวละครนะครับ ที่ไม่ต้องมีตัวทำเงินและสามารถผ่านด่าน Nightmare ได้เช่นกันนะฮะ wave ที่ 17 นะครับ เราก็ใกล้มีเงินครบ 5,000 แล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวอัพขึ้นเลเวล4โอเค ขึ้นเลเวล4เรียบร้อยนะครับ damage 1,400 ระยะ 50 cooldown 0.1 นะครับ DPS วิละ 14,000 นะครับ น้องลองสังเกตดูนะครับ พี่แค่แทบจะเอาตัว Large Laser Cameraman เป็นตัวแบก damage ตัวเดียวเลย พองานพี่เลยค่อนข้างมั่นใจว่าตัว Large Laser Cameraman เนี่ยเป็นตัวละคร mythic น่าจะเป็นตัวเดียวในเกมเลยนะ ที่สามารถแบบแบก Nightmare โดยที่ไม่ต้องมีทำเงินแล้วก็ผ่านได้ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราวางตัว Announcer Cameraman ในการลด cooldown ครับผมเอาไว้ทางซ้ายแล้วกันเนาะตรงนี้แล้วก็วาง LLC หรือ Large Laser Cameraman เพิ่มอีก1ตัวนะครับจะเห็นนะครับว่ามี buff ลด cooldown อยู่ตรงข้างล่างนะครับลบ5% wave ที่ 20 แล้วก็มีเงิน 2,500 ในการอัพตัวละคร ตัวที่ 2 ของ Large Laser Cameraman คือเลเวล3นะครับ พี่ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปอัพ Announcer ให้ขึ้นเลเวล2บ้างแล้วกัน ใช้เงิน 600 ใช่ไหมอ่ะกดอัพเลย ตอนนี้ก็เป็นลด cooldown 10%ไปแล้วนะครับ เอาวะ wave ที่ 24 แล้วก็มีเงินอัพ LLC ตัวที่ 2 ขึ้นเลเวล4แล้วนะครับไงพี่บอกแล้วตัว damage แค่ตัวเนี้ยคือแบกได้จริงๆเว้ย Large Laser Cameraman ถึงเวลาลงตัวที่เราไม่อยากลงที่สุดนะครับ ก็คือ Titan Cameraman นะครับ หรือพลังงานแสงสีฟ้าออปตัส <laughs> ใช้เงินลง 750 ดูนะครับ damage 50 cooldown 0.25 ก็ DPS วิละ 200 กระโปกมาก คือคุณพี่ก็ใช้เงินในการลงเยอะไป 750 แม่งแบบไม่เยอะธรรมดา เยอะชิบหาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวทีนี้พี่จะเก็บเงินให้อัพตัว Titan Cameraman ให้เลเวลตันนะครับ สังเกตดีนะ เราไม่ได้ buff นะเว้ย Titan Cameraman เห็นปะเดี๋ยวลองกดใหม่ดิ อ่ะ กดใหม่ขึ้นนะ แต่ว่ามันไม่ได้ลด cooldown ไปด้วยว่ะอ่ะเดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับ ตอนนี้คือเลเวล5เห็นปะ cooldown 0.1 คือจริง ๆ มันต้องเป็น 0.09 เท่ากับ Large Laser Cameraman เว้ย ผมว่า Developer เขาไม่ได้แก้ไขโค้ดแน่เลยอะเนี่ยเดี๋ยวลองดูตรง Large Cameraman ตรงนี้นะครับ เห็นปะไม่ได้ buff เหมือนกันนะ คือ เนี่ยเห็นปะมันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างเว้ย อันนี้คือแปลกแล้ว เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ buff เหมือนกันนะ เห็นปะพี่ว่าตัว Developer เขาน่าจะเขียนโค้ดแบบ buff แค่ตัวละครใหม่ๆแน่เลย ตั้งแต่ครั้งก่อนคลิปที่แล้วถ้าใครสังเกต Shield Cameraman พี่ก็ไม่ได้ buff เหมือนกันเว้ย ทั้งๆที่ยืนติดเลย เออ เมื่อกี้พี่ไปหาข้อมูลมาเว้ย มันแจ้งประมาณนี้ buff ของตัวละครนี้นะครับจะส่งผลกับตัวละครที่มาหลังเทศกาลคริสต์มาสเท่านั้นนะครับ แปลว่าตัวละครที่อยู่ก่อนหน้าเนี่ยจะไม่ได้รับ buff นะครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอ้โห ตัว buff บัดซบเลย <laughs> โอเค โอเค เข้าใจละอ่ะ ถึงเวลาที่เราจะลง Camera Spider แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมือนตีเป็น single target นะ แต่ถ้าสังเกตตอนระยะหลังๆเนี่ย มันจะเหมือนกับมีปืนแล้วก็ยิงไปโดนหลายตัวประมาณ 2-3 ตัวนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเก็บเงินอัพ Camera Spider ยาวๆนะครับ ให้มันไปเลเวล 5 ทีเดียวเลยนะครับ โอเค wave 33เราก็มีเงินพอนะครับ Camera Spider ของเราก็เลเวล 5 ไปเรียบร้อย มี damage อยู่ที่ 900 นะ แล้วก็มี cooldown 0.1 DPS อยู่ที่ 9,000 ต่อวินาทีนะครับ ลองสังเกตจำนวนเวลาที่พี่เล่นโคตรนานเลยนะ <laughs> wave 33 ใช้เวลาไปทั้งหมด 27 นาทีนะครับ ถือว่าใช้เวลาไปนานมากๆเลย ถ้าให้ดูคลิปเต็มแม่งคงเบื่อ <laughs> เดี๋ยวพี่จะหาวิธีตัดให้มันเร็วที่สุดแล้วกันเนาะอ่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราวางตัว Large Laser Cameraman ตัวที่ 3 ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแบ่งเงินไปอัพตัว Announcer Cameraman ของเราให้ขึ้นเลเวล3ดีกว่า น้องนั่นจะบูดแล้วอะแบบไม่ได้อัพมันสักที โอเค กดอัพขึ้นเลเวล3เรียบร้อยนะครับ เลเวล4ใช้ 2,700 ฮะ โอเค ใน wave ที่ 37 เราก็อัพ Announcer Cameraman ขึ้นเลเวล4ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยพี่ว่า LLC Large Laser Cameraman มันสามารถแบกได้จริงเว้ย ลองสังเกตเรื่องของ damage อ่ะมันค่อนข้างโหดมากเลยนะ แล้วก็จำนวนเงินในการอัพมันไม่ได้เยอะอะเมื่อเทียบกับ damage ที่ได้มา ลองจัดสคริปต์ไหมแบบใช้แค่ตัว Large Laser Cameraman ตัวเดียวไม่ต้องใช้ตัวละครอื่นเลยแล้วจะผ่าน Nightmare ได้หรือไม่ <laughs> ก็น่าลองอยู่นะ อ่ะโอเคครับ เราขึ้นเลเวล4ตัวที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะฮะ damage อย่างเอาอ่ะ <laughs> ก่อหัวก็ตายอ่ะ Cow Toilet ตายหาไปซะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะทำการไล่วางตัวยาวๆแล้วนะครับ จะดูกันว่าเราจะไปถึงไหนนะฮะ ตอนนี้ LLC เราก็มี 4 ตัวแล้วนะครับ แต่พี่ว่าเดี๋ยวเราจะวางตัว Titan Cameraman เพิ่มอีก1ตัวนะฮะ อันนี้คือไม่ได้วางเพื่อเอา damage นะ วางเพื่อเอาเท่ <laughs> เน้นสวยไว้ก่อน damage ทีหลัง อ่ะ Large Laser Cameraman ตัวที่ 4 เราก็ขึ้นเลเวล4เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสังเกตดีนะครับ จะเห็นพี่วางตัว Large Cameraman เนี่ย ไว้หลายจุดตรงขอบมุมเห็นปะ <laughs> มันคือกลยุทธ์ในการรับตีนเว้ย <laughs> เอาตัวละครที่แบบใช้เงินในการอัพ เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช้เงินในการลงน้อยที่สุดนะครับ ไปวางไว้ให้แบบมันไปรับสถานะแทนเนาะ อ่ะเรามาวาง Titan Cameraman เพิ่มดีกว่า เท่ว่ะ จริง ๆ นะพี่แอบชอบดีไซน์ของ Titan Cameraman นะเว้ยแบบมันดูเรียบง่ายอ่ะไม่ได้เวอร์เขาเรียกว่าไงอ่ะมินิมอลนิดนึงแต่ก็ดูดี get ปะมันเป็นตัวแรก ๆ เลยนะที่พี่รู้สึกจะเก็บ Robux ซื้อตอนนั้นนะตอนที่พี่เล่นแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยแม่งน่าซื้อแต่พอซื้อมาแล้วก็ผิดหวัง <laughs> แม่งไม่ได้ดีแม่งอ่อนกว่า Mech Cameraman อีกจริง ๆ นะ คือ DPS มันต่างกันไม่มากเว้ยต่างกันแค่ประมาณ 1,500 ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ประมาณว่าไอตัว Mech Cameraman มันมี slow แล้วเงินในการลงค่อนข้างน้อยกว่าเยอะเลย โอเค เงินครบแล้วนะครับ ก็อัพเลเวลตันไปเรียบร้อยสำหรับตัว Titan Cameraman ตัวที่ 2 นะฮะ เป็นไง สวยป่ะ เลเซอร์สีแดงสีฟ้าโคตรสวยอะถ้ามีสีเขียวเข้ามาอีกตัวหนึ่งน่าจะแบบสวยมากๆเลย อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการวางแต่ละ Laser Cameraman ไปยาวๆแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราตัดเวลาไปถึงตอน wave ที่ 50 เลยดีกว่า และนี่ก็คือ wave ที่ 50 นะครับ บอกเลยว่าตึงเปี้ยตึงเปี้ย ใช้เวลานานมากแบบโคตรเหนื่อยอ่ะเหนื่อยสุดๆเลย คือใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงเนี่ย wave 50อ่ะ52 นาทีคิดดูเกือบชั่วโมงของแท้ บอกเลยว่ากว่าจะได้สักคอนเทนต์หนึ่งนี้ก็เจ็บปวดคลิปที่แล้วเนี่ยวงล้อ exclusive เห็นปะอันนั้นก็เกือบชั่วโมงอ่ะคิดดูนะ แต่ใช้เวลาทำคลิปจริงๆคือ 3-4 ชั่วโมงเลยนานมาก เอาเป็นว่านะครับสำหรับทีมตัวที่ตีเร็วก็สามารถเอารอดได้นะ จริงๆอ่ะที่มองอ่ะพี่มองว่า Large Laser Cameraman แค่ตัวเดียวนะครับก็สามารถแบกจนผ่าน Nightmare ได้จริงๆเว้ยแต่แค่ว่าใช้เวลานาน ก็นานไม่นานก็เกือบชั่วโมง <laughs> อ่ะเหลือแค่ตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ใช้เวลาไป 53 นาที 39 วินาทีนะครับ ส่วนตัวคือพี่ผิดพลาดไปนิดนึงที่ว่าไม่รู้มาก่อนว่าไอ้ตัว buff damage เนี่ยมันจะ buff ได้สำหรับตัวละครที่มาหลังเทศกาลคริสต์มาสอันนี้คือเพิ่งรู้เพราะเพิ่งไปหาข้อมูลมาตอนที่เล่นนี่แหละ ก็เลยกลายเป็นว่าในคลิปนี้นะครับมีแค่ Large Laser Cameraman ตัวเดียวที่ได้ buff ตีเร็วนะฮะตัวอื่นก็ไม่ได้ไปนะครับก็เลยทำให้เกิดความว้าวุ่นกับตัวละครเหลือเกิน <laughs> เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปตัวละครตีเร็วทั้งหมดนะครับส่วนตัวไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่านะแต่พี่หาเจอมาแค่4ตัวนี้แหละก็คือตัว Titan Cameraman Large Cameraman Large Laser Cameraman แล้วก็ Camera Spider นะครับทั้งหมด4ตัวแล้วก็มีตัว Repair Drone Camera Repair Drone ตัวนั้นก็ไม่นับละกันเนาะเป็นการล้างสถานะ cooldown 0.1 เช่นกันนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม